เอาละครับผมก็วันนี้นะเรามาอยู่กันในช่อง Toey Gamer Dog นะฮะก็วันนี้นะห่างหายกันไปนานสำหรับ ROV นะฮะตอนนี้ผมขึ้น rank Con แล้วนะฮะไม่อยากจะขิงเลยแล้วก็ผมจะมาทำคลิป combo ตัวละครที่โหด เคยโหดนะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะวันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาด้วยครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม เด็กสร้างภาพครับ DSP
โอเคเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะแล้วก็จะแปะรูปช่องเขาไว้ให้นะโอเคไปกดกันเลยเราอะ คุณเอ็มพร้อมไหมคุณเอ็ม
ไม่พร้อมได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ครับ ก็คุณเอ็มคนนี้นะคือตากล้องของเรานะที่ท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้มาตอนแรกจะให้ท่านผู้ชมไปดูผมในเกมนะแต่ผมขอโชว์ rank Con หน่อยละกัน
ดูโลเอาว่าชำนาญแค่ไหน
<laughs> นาตายาคุณเอ็มนี่ไม่ใช่สาย mage นะแต่ผมจับเข้ามาเล่นคู่กับผมนะเพราะว่าผมไม่มีคนพากย์เป็นเพื่อน โอเคผู้ชม ฝั่งตรงข้าม
มีที่ไหนครับแก๊กเดนออฟเลน
แขก offlane กับนาตายา offlane สุดยอดเลย ผมว่าผมจะออกเป็นโล่นะเพราะไว้ช่วยคุณเอ็ม
อาจจะโด นด่านะเต้ย
<laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไรฮะ
เล่นไม่เป็นนะอุ้ยมีผู้หญิงเต้ย
วิสาวกลางโดนนะ มาดิท่านผู้ชมมาถึงผมก็เวล2แล้วครับ
ไอ้นี่ โอ้โหน่าตกใจมากเลยครับ
คุณเอ็มมาดักนี่คุณเอ็ม ได้ไหมเนี่ย กลัวดึงไม่โดนอ่ะเดี๋ยว
กูดึงไม่โดนด้วยนะ
<laughs> จะดึงไม่กล้าดึงนะท่านผู้ชมมันมีมอทอสอยู่ด้วยนะ มอทอสอยู่ในป่าเนี่ย
มอทอสมันโซนให้
อ้าว อุ้ยดึงลาดนกอะสุดยอดเลย
โอ้โหเก็บ skill 2ไว้นานลัดนก
รวมอยู่กับแครี่ดิ
รวมอยู่กับ carry ดิ
ไม่อะผมมาคอมโบอะ
ไม่ครับเราจะไม่สนใจนะ
เราจะไม่สนใจข้อความนะท่านผู้ชมเราจะไม่พิมพ์ตอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ
อย่าทำตามนะทุกคนไม่ดีนะอย่างเงี้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยโดนด้วยเอ้ย สวยเจ็บ เจ็บเราเจ็บคุณเอ็ม skill ไม่โดนท่านผู้ชมคุณเอ็มถอยคุณเอ็มมาแล้ว
อะไรไม่มีไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
อุ้ย สวยสวยไม่กล้าตามหรอก สุดยอด
มีนาตาย่าอยู่ทั้งคนกล้าได้ยังไง
เจอกันนะดักนี้ได้นะคุณเอ็ม เดี๋ยวนะดึงไม่โดนแน่เลยวะ มันเป็น
เด็ด
จิ้งจอก
เอ้ยเอาดิ
คุณเอ็มคุณเอ็มคุณเอ็มผมไม่ได้ดึง <laughs> รุดคุณเอ็ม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 
ดูดิดูดิ
คุณเอ็ม
ดูดิ
ไอ้เหี้ยจะตายแล้วคุณเอ็มถอยคุณเอ็มถอย
ฟิกมันฟิก มันฟิก
ฟอร์เรนมาเยอะ มีเกาะโทษที โอ้ย
มีเกาะมีเกาะ
<laughs> ฮะท่านผู้ชม คอมโบเรามาละหนึ่ง step เมื่อกี้
โอ้ กี้สวยมากสวยมากเอาตรงๆ
เราต้องพักเอ็ม
เอามาโคตรมึนอ่ะ
อุ้ย กูเดมกูเดมกูเดมฉีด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 เฮียรอด กูเดมมารอดได้สวยกูจะช่วยกูเดมเอง
จะตายจะตายจะตาย
ไอ้เหี้ยลูกบอลใส่กูโอ้ยสวย อะไรวะเนี่ย เกมอะไรวะ อุ้ยแก๊กได้คิวไปไงผมบอกแล้วสุดยอด
ดูดิ ยืนเกมแค่ไหนสีขึ้นมาเลนบนหมดอ่ะ
เอ็มเลี้ยวมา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 
นี่อันนี้เป็นสิ่งที่
อุ้ยสวยสวย
ไม่ดีมากๆเลย
โดนตัวติดกูเลี้ยวฉีดกูเลี้ยวฉีดหลุดว่ะผมให้กอกคุณเอ็มแล้วคุณเอ็มต่อยสวยคุณเอ็มต่อยไปคุณเอ็มต่อยไป มันจะฆ่าผม
เฮ้ยคอมโบ เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ
คอมโบเป็นไงครับ ไม่จ้าเลือกตัวมาเกียนเอง
ไม่จ้าเลือกตัวมาเกณฑ์เอง เพิ่งรู้เหรอว่าเมื่อกี้อัน
<laughs> บนกันไม่ได้แน่เลยเนี่ย เฮ้ยได้ ดึงคลิปมา สวย คุณเอ็มฝากกันบนด้วยเอาผมกลับบ้านก่อน ตอนนี้เกมจะออกมายังไงก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมเราจะรับกรรม
ถามจริง
<laughs> ป้อมกลางแตกเฉย ก็คุณเอ็มตัดต่อดีมากนะเราจะ ใครอยากดูแบบการตัดต่อดีๆจากช่องคุณเอ็มก็เชิญไปช่องคุณเอ็มได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะเท่าไหร่นะคุณเอ็ม
อุ้ย อุ้ย
คุณเอ็ม คุณเอ็มไม่นะ
อะไร
อย่า ไม่นะอุ้ยดูตีจะสวยตอนนี้ โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย มันเหมือนมันรู้ว่าสองคนเราเป็นแบบยังไงอะ
ทำ
เป้าหมายมันเลยมันมาหมดเลยอะ
เอ้ยแต่เพื่อนเราได้ป้อมนะคุณเอ็มอาจชนะนะตานะ เราต้องไปลงกับ
หรือว่าแผนนี้มันจะดี
เพื่อนแล้วล่ะ
ไอ้ถ้าทีมเราถ้าสมมติอีกนิดเอา fighter มามันอาจจะสมบูรณ์กว่านี้นะต้องใจร้อนดิ
ใช่เอามาออฟเลยมางั้นคุณเอ็มตามมา
บอก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสวย
ดูดูดู
หาย เป็นไงสวยไหมสวยไหม
หายอ่ะ อุ้ยอุ้ยฟอสเคป
อุ้ย
เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บ
อุ้ยสวย
ตาย
บอกแล้วแก๊กโน้นหนึ่งของประเทศไทยท่านผู้ชมนี่แหละ อุ้ยอันนี้ว่าวแล้ว อันนี้น็อตเริ่มหลวมแล้ว
เดี๋ยว ก็ใช่ มึงก็
เรียบร้อยวูบ
เฮ้ย คลิปเข้าบ้านรัวมาก
<laughs> มา เปิดป่าแล้วผมเปิดป่าแล้วแบทแมนอยู่นู่น คุณเอ็มแบทแมนอยู่นู่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยยกผมทำไมยกผมทำไม
ตาย
เป็นไง มาดิคุณโดนมาดิ รอละ สวยว่ะเอ็ม
ดึงได้ก็ดี
ไม่ดึงมาโทษทีไม่ดึงมาโทษที
เดินเข้าไปดูดแบบหน้าด้าน
ช็อตนี้ไม่ดึงแล้วโทษที
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดึงยังสวยเลย
หมายถึง
เอนโซเอนโซ
ใครเอนโซ
เอนโซดึงยังสวยเลย แหวนเอากูอีกแล้ว
ไอ้กู
แหวนเอากูอีกแล้วไม่นะไม่นะมานี่
เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยัง
สุดยอด
จ้า
หิวเหรอ หิวเหรอนี่คือกูแกกเอง กูแกกเองกูแกกเองใจเย็นกูแกกเอง นี่กูแกกเอง คุณเอ็ม ไม
เฮ้ยมันน่ากลัว่มาก
อ๋ออ๋อ
เอาคิงเนี่ยไปไหน
อ๋อ
คิงเนี่ยไปแดง
สุดยอด
คิงเนี่ยไปฟาร์มแดง
สุดยอดเลย มาผมมาละ ใคร คุณเอ็ม คุณเอ็มคุณเอ็ม มาดิ
โอ้โหหาย
มาดิมาดิ
ละลาย
มาดิ อย่ากบดาก่อน
นี่เอาดอก
ไม่ต้องกลัวมาหรอกช็อกก็บอกเลย คุณเอ็มคุณเอ็มคุณเอ็ม คุณเอ็ม
อะไรมึงรีบกันมากเลย
คุณเอ็ม ช็อกเลยอยากโดน
นี่
ล้างแล้วล้างแล้ว
ช็อกไปโดน
ช็อกโดนแต่เราล้างเอ้ย
อุ้ย
คุณเอ็มคุณเอ็ม คุณเอ็ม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 
แม่งดึงหนีติ ชอบเลย
จะดึงวันล้านซะหน่อย
แม่งเกมทีมตัวเองนี่หว่า ทีมกูด้วย
ไม่ไหวเลย
เกมกูด้วยไอ้นี่กูไปทำคลิปกับมึงนั่นเนี่ย
ยังไงยังไงฮะนาตายากับยอนกำลังเอาบัฟฟ้ากันอยู่ฮะ
พอบัฟ ติดไล
ยินไรคุณมีใต้เท้าอยู่แล้วคุณต้องแบ่งปันดิเราจะสอนให้น้องๆในช่องแบ่งปัน
ดูความนะ ดูความอุ้ย ไม่ได้โดนกู
โดนกูเนี่ย
ไอ้มันเปรี้ยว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 
เอ็มเอ็ม
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว ละลา
ไม่ได้ดูไม่ทันดูเลยตายห่าก่อนไอเวนเอ้ยมาแล้วมังกรมาแล้วมังกร ทุกคน
มันก็ติดอะไรที่อะไรเนี่ย
โอ้ยสุดยอดอ่ะนาตายาแม่งค่าอย่างเยอะ
ละลาย
สวยฮะ
ละลายอ่ะมาหลอดละลายนะบอกเลย
กูเดมกูเดมตามกูเดมตามขยี้เราต้องขยี้มัน
นี่ มันโผล่มาเลย
อุ้ยโทษทีโดนว่ะมีล้างมีล้างไงอะผมล้างทันนะโทษที โอ้ย
บับ
มุลากาเขาละมุลาโดนดูมุลาโดนดูมุลา หายกันหมด
ไม่ได้เดิน
อุ้ยแย่ว่ะคอมโบนี้ คอมโบพระเจ้าครับคุณเอ็มมานี่คุณเอ็มมานี่เนี่ยก็ได้เชื่อผมดิ ขอแบบ
เดี๋ยว
ขอเห็นเลเซอร์
ยืนเปรี้ยว
ขอเห็นเลเซอร์ซูมๆคุณเอ็มใจเย็นนะผม รอก่อนรอบูลาดไม่ก็เอลซัว คุณเอ็มคุณเอ็ม ไม่กลับล่างแล้วนะไอ้เหี้ยนี่ ผมเชื่อคุณเอ็มไม่ได้ว่ะตอนเนี้ย แข็งสวย แข็งอีกก็ดูดมาแล้วก่อนปลอดปลอด
ละลาย
คุณเอ็มคุณเอ็มฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ดึงไม่โดน โอ้โห
เอาตายแล้วเกิดเลยดึกไม่โดนเนี่ย
33ดีกว่าเยอะแยะนะครับท่านผู้ชม ใครอยากแบบ combo มาฝึกแบบ33ได้นะผมว่า55ไม่ไหวแล้ว
ละลาย ออกเลย ละลายอ่ะ
คุณเอ็มใจเย็นนะคุณต้องรอแก๊กโหดๆด้วยดิมูลาด แช่แข็งฮะโอ้โหสุดยอดทุกตัวเอามาตัวนึงก่อนเอามาตัวนึงก่อน ขอกินล้างแล้ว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  <laughs> สุดยอด
โอ้โห แช่แข็งสาม
ยอดเลย
เว้ย เวลาน่ากลัว
โอ้ยจะดึงมูลาดแม่งตายก่อนนะ จบแล้วนะคุณเอ็มโทษที
รีบชิบหายเลย
ดึงมันออกมาดึงมันออกมา อ๋อ ได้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 มาลอดโดนมาลอดโดนนิดเดียวสวยมาลอดขาบอไหมไม่ขาบอว่ะ
หมด ชนะ ชนะ
สวย
เอ้ยแต่ว่าถ้าเล่นดีมันโหดมากเลยนะ
ใช่คอมโบเนี้ยสุดยอดแล้ว เอาละฮะท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมก็ขอประทานอภัยกับช็อตบางช็อตหรือว่าการเล่นบางอันที่แบบอาจจะดูกากหรือจะอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าพวกเราแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้ฝึกเลยนะแบบ นึกคอนเทนต์นี้ได้ก็คือเล่นเลยอัดเลยนะผมเพราะว่า ผมเป็นคนที่ทำคลิปแล้วสายสดตลอดฮะไม่ต้องมาเตรียมอะไรกันทั้งนั้นฮะโอเคคุณเอ็มมีอะไรจะพูดไหมฮะ
ก็ดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เก็บด็อกด้วยนะครับ นะ
โอเคฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเด็กสร้างภาพด้วยนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับแขกรับเชิญของเรานะฮะผมก็คราวหน้าเราจะเอาใครมาต้มนะเอาแขกรับเชิญคนไหนมาต้มนะก็เจอกัน
เฮ้ยวันนี้มึงก็ต้มกูพอแล้ว
<laughs> ก็วันนี้นะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมอยากให้ผมคอมโบตัวไหนบอกใต้ล่างคลิปได้เลยนะเล่นทุกตัวครับผมว่าตอนนี้กลับมาทำคลิปแบบจริงจังแล้วนะครับผมก็เจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
Shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mommy shark do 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 mommy shark do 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 do.